รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการตำนานและความเชื่อบาย Thetid คนขี้คุยครับผม วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนกันครับ
ค่ะพุธกลางคืน
ใช่ครับ ตามข้อมูลที่เรามีเนี่ยหมายถึงช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นวันพุธยาวไปถึงหกโมงเช้าวันพฤหัสเลยนะครับ
ค่ะ ในคติไทยนี่เขาถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างพิเศษนะคะ
ครับผมเหมือนจะเชื่อมโยงกับเรื่องความสงบ ความลึกลับ หรือว่าสติปัญญาอะไรทำนองนี้
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยบอกอะไรเกี่ยวกับคนเกิดช่วงนี้บ้าง เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความเชื่อแบบไทย ๆ โบราณก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อมูลบอกว่าคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยธาตุประจำวันคือธาตุน้ำเลย
ค่ะธาตุน้ำก็จะนึกถึงความนิ่ง ความเย็น ความลึกซึ้งนะคะ
ครับ แล้วลักษณะนิสัยล่ะครับ มีอะไรเด่นๆบ้างครับจากข้อมูล
จากข้อมูลที่รวบรวมมานะคะ คนเกิดช่วงนี้ มักจะใจเย็นนะ อดทนสูง แล้วก็เหมือนจะมีความสุขกับการอยู่เงียบๆ มีโลกส่วนตัวหน่อยสร้างสรรค์แบบเงียบๆของตัวเอง แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างมั่นคงกว่าคนที่เกิดพุธกลางวันนะคะ
อ๋อเหรอครับ คือพุธกลางวันอาจจะ ผันผวนกว่านิดหน่อย
ใช่ค่ะ อาจจะตามอิทธิพลของดาวพุธภาคกลางวันนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วพวกสีมงคลหรือเทพประจำวันล่ะครับ มีรายละเอียดไหม
มีค่ะ สีมงคลนี่ข้อมูลบอกว่ามีสีดำช่วยเสริมพลังใจ
อืมด
ค่ะ สีเทาเสริมความมั่นคง แล้วก็เขียวเข้มเสริมโชคลาภ
ำ เขียวเข้ม
แต่มีสีที่ต้องเลี่ยงคือสีส้มค่ะเขาว่าลดพลังมงคล
อ๋อ สีส้ม อันนี้พอจะอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นสีโทนนี้หรือว่าทำไมห้ามสีส้ม
เออแหล่งข้อมูลไม่ได้ลงลึกเรื่องเหตุผลเป๊ะๆนะคะ แต่การเลือกใช้สีโทนดำ เทา เขียวเข้มเนี่ย ก็อาจจะสะท้อนถึงลักษณะที่ว่ามาคือความสงบ ความลึก ความมั่นคง ที่เป็นแก่นของคนพุธกลางคืน
อืม เข้าใจได้ครับ
ส่วนเทพประจำวันก็คือพระพุทธเหมือนกันค่ะ แต่จะเน้นพลังด้านความสงบนิ่ง
ครับ พระพุทธ
แล้วก็พระพุทธรูปประจำวันคือปางป่าเลไลยาก
ปางป่าหลายๆยากที่มีช้างลิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่าทางท่านจะประทับสงบสงบ มีช้างลิงมาถวายของก็สื่อถึงการยอมรับ การอยู่กับธรรมชาติอย่างสันติ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ลองขยับไปดูวัฒนธรรมอื่นบ้างไหมครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงหรือความต่างกับของไทยยังไงบ้างครับ
มีความคล้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ อย่างโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ย คนเกิดช่วงนี้ก็ยังอยู่ใต้อิทธิพลของดาวพุธหรือเมอร์คิวรีเหมือนพุธกลางวันเลย
อ๋อ ดาวพุธเหมือนกัน
ค่ะ แต่แหล่งข้อมูลเขาจะเน้นว่าช่วงกลางคืนเนี่ยจะส่งเสริมพลังงานด้านในมากกว่า การใคร่ครวญทำให้มีแนวโน้มเป็นคนเอ่อเก็บตัวนิดนึง เป็นนักวิเคราะห์ชอบทำงานคนเดียว
อืม
แล้วก็มีพรสวรรค์ด้านการค้นคว้า มีคำเปรียบเปรยด้วยนะคะว่า born under Mercury's night wisdom hidden in quiet shadows
โอ้โห ปัญญาที่ซ่อนในเงาประมาณนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปัญญาที่ไม่แสดงออกโจ่งแจ้งแต่ซ่อนอยู่ในความสงบ
คล้ายๆธาตุน้ำของไทยเลยที่เน้นความลึกความนิ่ง โลกภายใน แล้วฝั่งจีนหรืออินเดียล่ะครับ มีพูดถึงไหมครับ
มีค่ะ ทางจีนจะมองว่าคนพุธกลางคืนมีพลังหยินสูง
หยิน
ค่ะ ก็คือพลังแห่งความสงบ ความเย็น ความลึกลับ ทำให้เป็นคนชอบสังเกตการณ์มีพลังใจเข้มแข็ง แล้วก็มักจะมีสิ่งที่เรียกว่าโชคเงียบ
โชคเงียบคือยังไงครับ
คือเป็นโชคที่มาแบบไม่คาดฝัน ไม่ได้มาจากการแข่งขันหรือการแสดงออกมากๆนะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ
ส่วนเคล็ดฮวงจุ้ยที่แนะนำในข้อมูลก็มี การตั้งแจกันดอกบัวขาว หรือจุดตะเกียงน้ำมัน เสริมพลังงานความสงบ
ครับครับ
ส่วนทางอินเดียหรือโหราศาสตร์เวนเนี่ย ก็ยังอยู่ใต้ดาวพุธหรือบุธกราหะ แต่จะเน้นด้านการทำสมาธิ วิปัสสนา ความสันโดษ อัญมณีที่แนะนำก็มีมรกตแล้วก็ไข่มุกค่ะ
มรกตไข่มุก อืม พอกลับมาเรื่องพลังภายใน การสังเกตการแบบนี้เนี่ย มันก็น่าคิดต่อเรื่องโชคลาภหรือการเสริมดวงตามความเชื่อไทยนะครับ ว่าเขามีคำแนะนำเฉพาะสำหรับคนเกิดพุธกลางคืนยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เรามีอะครับ
มีระบุช่วงเวลามงคลไว้นะคะ คือราวๆหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อ๋อ ทุ่มถึงสามทุ่ม
ค่ะ ส่วนการอธิษฐานขอพรเนี่ย แนะนำให้จุดธูปเก้าดอกบูชาพระปางป่าลายยักษ์
ครับ เก้าดอก ปางป่าไหล
ส่วนของเสริมดวงก็สอดคล้องกับสีมงคลเลยค่ะ คือเสื้อผ้าโทนดำ เทา หรือเขียวเข้ม หรือแม้แต่การปลูกต้นไผ่ในบ้าน ก็เชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังงานดีๆได้ค่ะ
โห ปลูกต้นไผ่เลย อันนี้น่าสนใจ ไม่ค่อยได้ยินบ่อยเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าลองมองในมุมจิตวิทยาสมัยใหม่บ้างไหมครับ ลักษณะที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย พอมองเทียบเคียงได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าเชื่อมโยงกับแนวคิดจิตวิทยาสมัยใหม่นะคะ ลักษณะของคนเกิดพุธกลางคืนตามข้อมูลเหล่านี้ อาจจะเทียบเคียงได้กับบุคลิกภาพแบบ introvert นะคะ
อ๋อ introvert
ค่ะ คือเป็นคนที่ได้พลังงานจากการอยู่กับตัวเอง หรือในที่สงบสงบ เป็นนักคิด นักวิเคราะห์โดยธรรมชาติ จุดแข็งที่มักพบก็คือความละเอียดรอบคอบ อดทน แล้วก็เข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ลึกซึ้ง
อืม ครับ
แต่ก็อาจจะมีจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน เช่น แนวโน้มที่จะเก็บความกังวลไว้กับตัวเอง ไม่ค่อยเปิดใจง่ายๆเท่าไหร่
ฟังดูสอดคล้องกันดีนะครับ ทั้งมุมมองโบราณและสมัยใหม่ ผมขอเสริมเกร็ดตำนานเล็กน้อยนะครับ จากข้อมูลอย่างเทพเมอร์คิวรีของโรมันเนี่ย นอกจากส่งสารแล้ว ตอนกลางคืนยังเชื่อว่าเป็นผู้เฝ้ามองความฝันด้วย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ส่วนพระพุทธหรือบูดาของอินเดีย ก็เชื่อว่ามอบปัญญาในความเงียบสงัดยามราตรี มีคำอธิษฐานที่แหล่งข้อมูลพูดถึงด้วย นะโมพุทธายะ ปัญญาเกิดศรัทธามี สันติสุขครองใจข้าพเจ้า
โอ้โห
เหมือนการตอกย้ำธีมปัญญาและความสงบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมานะคะ ถ้าจะสรุปภาพรวมของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ก็คือน่าจะเป็นคนฉลาด สงบ มีพลังอยู่ข้างใน เป็นนักสังเกต นักค้นคว้า อาจจะมีโชคเงียบเข้ามา แล้วก็น่าจะเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้สมาธิ การวิเคราะห์ หรือเกี่ยวข้องกับศิลปะที่ต้องการความลึกซึ้งนะคะ
มีข้อคิดหนึ่งจากข้อมูลที่ผมว่าสรุปได้ดีมากๆครับ เขาบอกว่าถ้าคุณเกิดวันพุธกลางคืน คุณคือนักปราชญ์ยามค่ำคืน ความเงียบของคุณคือขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เป็นคำที่ให้มุมมองบวกกับความเงียบมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มองว่าความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นบ่อกเกิดของพลังได้เลย
ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ
ครับผม และก่อนจะจบรายการวันนี้ไปนะครับ ผมก็ขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งว่า บางทีเนี่ย พลังที่ซ่อนเร้น หรือปัญญาที่ลึกซึ้ง อาจจะไม่ได้ผูกติดกับเวลาเกิดเสมอไปก็ได้นะครับ แต่อาจจะอยู่ในช่วงเวลาแห่งความเงียบ การหยุดพัก หรือการได้ใคร่ครวญในชีวิตของพวกเราทุกคนก็ได้
อืม
ไม่ว่าเราจะเกิดวันหรือเวลาไหนก็ตาม ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้รายการตำนานและความเชื่อ by Thetid คนขี้คุยต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ